นี่ค่ะตะไคร้นะคะ ตะไคร้ภูเขาไฟนะคะ ตะไคร้ไทยปลูกที่ดินแดนภูเขาไฟค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับกีตาร์คนฮักสวนผักเตเนริเฟ่ประเทศสเปนจ้า นี่ค่ะมื้อนี้ก็ สิมาทำงานบึกบึนนะคะ <laughs> มื้อนี้สิมากลตะไคร่นะคะ หรือขุดตะไคร่นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะออเดอร์เข้า10โลจ้ะ10โลไม่เยอะค่ะ แต่ เขาเรียกอะไรไม่เยอะแต่ก็เง่านะคะ ไม่เยอะแต่เหนื่อย <laughs> เพราะว่ามัน10โลถ้า20นี่ไม่ไหวนะคะ ต้อง2วัน เพราะว่าเราทำอย่างอื่นด้วยค่ะ แต่ละวันไม่ใช่ว่ามาอยู่ในสวนอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ นี่ อันนี้นะคะตะไคร้ที่ขุดไว้แล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งที่ตัดไว้แล้วนะนี่สิเดี๋ยวเอาใส่ แล้วก็สิกลเงานั่นนะคะ มันมีหลายเงานะคะกะกลเทละเงานะคะ เพราะว่า ไอ้นั่นทำเคลียร์ทีละที่ไป ให้มันรู้เรื่อง <laughs> เหมือนไม่ให้มันมั่วกันนะมันมีหลายค่ะหลายโซน นี่ เก็บใส่นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ1เข่งนะคะ เข่งหนึ่งนะคะ นี่ ให้มันสระสลวยนะคะ เรียงใหม่ แล้วก็เป็นแพ็คนะคะแพ็คแช่น้ำไว้ให้มันสด มันเหี่ยว ตะไคร้เหี่ยวนะคะตะไคร้ต้องการน้ำเยอะอันนี้มันเราทิ้งสวนไปแล้วกลับมาทำ น้ำมันไม่ค่อยพอค่ะ ปกติอวบกว่านี้นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ของเฮานะคะตะไคร้เตเนริเฟ่นะคะตะไคร้ไทยเอามาปลูกค่ะคนมาเต็มหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะสิให้สำรวจตรวจสอบนะคะ อันนี้คือเหงาของเพิ่นนะคะ แต่ว่าขึ้นดีแห้งค่ะอยู่นี่ ขึ้นดีมากนะคะ คือเราไม่เคยปลูกค่ะ มันขึ้นจากรากเก่านะคะ มันคือเราถอนใช่ไหม แล้วทีนี้ถอนไปหมดก็ไม่มีปัญหาค่ะ มันแตกขึ้นมาจากรากเก่า รากที่เป็น รากฝอยนะคะรากเอาเชื่องมาฝอยหรือประมาณ สมมติว่าเรา ถอนไม่หมดเนาะนี่ค่ะ มันจะแตกขึ้นมาจากอันนี้เองนะคะ เหมือนเราไม่ได้ปลูกเลยค่ะ มันจะแตกขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ นี่อันนี้เราก็สาธิตให้ดูนะคะ อันนี้ ส่งนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ส่งไม่ใช่วันนี้ วันนี้เตรียม สมมุตินะคะนี่ ทำให้มันสวยๆนะคะหลอกออกนี่ค่ะ ตัดจึ๊บนี่ค่ะ เสร็จนะคะ งามค่ะ งามอย่างไทยนะคะตะไคร้ไทยก็ได้ สวยสง่าค่ะ แกะออกให้มันสะอาดนะคะนี่ แกะไว้ อันไหนอันนี้ก็นี่ค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเองตลอดนะคะ ว่าแต่รากเก่าเหลือ รากเก่าเหลือก็ทำใหม่เองค่ะ ง่ายค่ะที่นี่ อันแบบนี้นี่ ตัดไปใส่แกง หอมหอม ค่ะ เยอะแยะนะคะ ขอตัวตัดก่อนเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศแบบแดดค่ะนะคะ กะขอโตไป พักผ่อนอยู่ทางเฮียนก่อนนะคะเหนื่อยเมื่อยนี่ค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ6 โลเนาะค่ะ จะไปแช่น้ำไว้นะคะ มัดแพ็คไว้นะคะ เมื่อยค่ะ นี่ค่ะ แกะออกนะคะ ใหญ่ๆนะคะ มือกับหูค่ะว่าเงาใหญ่ขนาดไหนนี่ค่ะ ตะไคร้ไทยนะคะ ตะไคร้ไทยที่เกาะเตเนริเฟ่ประเทศสเปนนะคะ ตะไคร้ภูเขาไฟนะคะเนี่ย <laughs> ใหญ่ๆค่ะ นี่ นี่ ขนาดเราเขี่ยออกใหญ่ๆนะคะ ตะไคร้ภูเขาไฟด้วยพี่น้อง เอ้า มีแบรนด์เหมือนกันนะคะ เก็บไปเรื่อยนะคะ นี่ค่ะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ภูเขาไฟนะคะ ตะไคร้ไทยปลูกที่ดินแดนภูเขาไฟค่ะ หอมหอมนะคะนี่ใหญ่ๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะไปแพ็ค หอมนะคะ โอเคค่ะ แบบใหญ่เลยนะคะนี่ ใหญ่ค่ะ ตะไคร้ภูเขาไฟของเรา จ้า นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ตะไคร้10 โลของเรานะคะนี่ ทำงานค่ะ อยู่ออฟฟิศอีกแล้วค่ะนี่ นี่ 10 โลนะคะเอาแช่น้ำไว้เนาะ10หรือยังไม่ได้ชั่งดีเดี๋ยว ชั่งอีกนะคะนี่ แต่พวกนี้อวบๆเลยนี่ค่ะ นี่อันนี้เกิดจากเง่าเดียวนะคะนี่ เง่าเดียวคือได้4 โลเลยค่ะ งามร้ายนะคะนี่ สวยค่ะสวยงามตะไคร้ภูเขาไฟนะคะ ตะไคร้ภูเขาไฟ <laughs> ค่ะมีแบรนด์นะคะเป็นตะไคร้ภูเขาไฟค่ะตะไคร้ไทย โอเคค่ะ กลัวไหม กลัวไหม
ไม่
จะตรวจหัว
สวัสดีครับ
วันนี้วิกเตอร์มาอะไรครับ
มาไปที่หมอครับ
อะไรมาไปที่หมอ มาเอ็กซเรย์ครับเอ็กซเรย์สมอง ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมป๊าดหล่อมาก ไหนหัวดูหัว
มันจังอ่ะ
เขาใส่ เจลนะคะเอ็กซเรย์ สมองสแกนสมองแล้วกลับบ้านลูก
ว่า
วิทย์ อุ้ย
попадем мама
หัวเหนียว
Папа, она была что-то пенсия на голове.
ปินโชที่ไหน ป๊าด
ไม่ปะว่ารู้ไหมที่นั้น
อ่า
มัน ไฟฟ้าใช่ไหม
อ่า
วิกเตอร์บอกว่ารู้สึกเหมือนปินโชแบบมัน
เหมือนเข็ม เขาใช้ไฟฟ้าช็อต
เหมือนเข็ม ใช่เหมือนเข็มแบบ
อือฮึ
Это там не было ничего, это просто электричество тебе так.
ไฟฟ้า
Нет, я сказал, когда меня поставил в крем.
А, там было как пинчо, да?
นี่ค่ะตะไคร้นะคะ นี่ ตะไคร้บะเขือ ส่งค่ะ นี่ค่ะร้านครัวไทยนะคะ เดินออกมาแล้วนะคะนี่ นี่ก็จะไปด้านนู้น ต้องหาที่ไปอีก พัดก็พัด จะเสีย ขยับไปได้ไหม
Ну да. Никиточка, ты будешь вот такой рис и pollo пиканте?
พี่เอาพัด
Нет, это не пиканте.
มันไม่เผ็ด กินโปโยไปก่อน ปัดนี่ค่ะ ปัดวิกเตอร์ กินเลย
Надо разделить.
มาทำชูซ่า ปัด
Pourquoi la yakse kita? Tomo yomo pudi bakolong lo
หวด
Tapos ma'am.